อี พี กันนะครับ อี พี สามกันนะครับไปดูกัน เข้าเกมมางานทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นตัวอะไรดีนะ ผมจะเล่นเป็นตัวอะไรดีวะทุกคน อืมคิดก่อน ผมเล่นตัวนี้ดีกว่า นี่ตัวนี้ เผื่อเผื่อเพื่อนของผมได้ยินผมจะไม่บอกเขาว่าผมเล่นตัวอะไร ไปเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนแค่ก่อน ผมเล่น โอเค ไปดูกันครับว่าผมจะชนะเพื่อนของผมไหมไปดูกัน ผมเจอมาก่อนนะครับ มาก่อนเอ็กคิวผมเล่นมูราดนะครับทุกคนผมไม่แค่ไม่เล่นมูราดเลยคือผมไม่ชอบค่ะ เพราะว่าผมจะชนะเขาได้ไหมคือมูราดเป็นตัวแก้ทางมาก่อนอย่างเอ่อด้วยนะครับทุกคนแผงมาก่อนก็อาจจะแก้ทางมาเอ่อมูราดด้วยนะทุกคน คลิปนี้อาจจะมีสาระหรือไม่มีสาระนะครับทุกคนไปไปเจอกันในเกมครับ หาทุกคนผม เรื่องเกมแล้ว ผมลงข้อกรอบยามากมากเลย อุ้ยผมกรอบง่างเอาผิด เจ็ดซีก บอกเลยเจ็ดซีก เขาว่าเจ็ดซีก โอ้ เจ็ดจีก เอาเอาปิ้งปิ้งเอาเอาเอา คุย ทุกคนผม ฆ่าเขาได้แล้วผมจะกลับไปยื้อเขาก่อนนะ โอ้ยผมก็ปิด ทำไมปุ่งมาก็มาอยู่ตรงนี้ด้วยวะเดี๋ยวเดี๋ยว เอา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 ปุ่ง เอา เอาเข้ามาขอกวางนี่ โอ้เขาดักเงาผม มาดิมาดิ มาดิอ่าสู้ไม่ได้ดิ เขาก็ตาย เดี๋ยวผมเคลียร์คลิปก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยเก็บเลือกดีกว่า ไปแล้วจ้า ผมแค่จะไม่เล่นมูหลาดเลยนะ โอ้โหชิบหายแล้ว โอ้ยขอกะงงอผมไม่ได้ อ่าเขาชิบหายแกล้ง ผมกลับไปยื้อก่อนวะก็คือห้าง เคียป้องอะครับทุกคน ผมขอกลับก่อนนะ ทุกคน มาทุกคน มามามา มาเด้อพี่น้อง โอ๊ยเก็บเลือดไม่ได้ เย่ผมจะจบป้องเขาเลยนะทุกคน ผมจะจบป้องเขาแล้วครับ คลิปนี้ไม่แค่นี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย